เรามา แดด ทำ
I love it.
ผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 เพจซื้อขายรหัสเกมออนไลน์มี ID ให้เลือกมากมายเริ่มต้นตั้งแต่50 บาทลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปส่วนใครที่อยากเติมคูปอง ROV ผมขอแนะนำเพจพ่อมดเคเวอร์เพย์เติมคูปองที่ถูกกว่าเติมเองใช้แค่เลข Open ID เท่านั้นมีโปรโมชั่นอีกด้วยเปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดต้องที่เคเวอร์เพย์เท่านั้น จ้างร้อยได้ล้านเหรอ <laughs> โอเคมาหมดเวลาอ่านมิ้นท์แล้ว แกดูท่าน่าจะแม่นใช่เหรอ ผมตั้งใจเล่นกันดีกว่า ตอนนี้ระบบสมาชิกกำลังวาดรูปตัวละครอยู่นะกำลังไม่รู้จะเสร็จตอนไหนนะครับ บอกไว้ก่อนนี่ไงบอกไว้ก่อน <laughs> บอกไว้ก่อนได้ไหมนะไม่น่าได้ โอ้ยได้ว่ะ เฮ้ยฟลอเรนติโน่เม็ดม่วง เฮ้ยกดผิด ปิงปั้งปั้งปิงอะไรวะ ไปชึบ โอ้โห ไม่ได้ ไม่ได้ ขอเวฟคีป ผมจะสู้บัตเตอร์ไฟได้ไหมเนี่ย ผมจะสู้ได้ไหมเขาน่าจะดักแถวแถวนี้ผมรอเลย รอซื้อผมรอเลยจังหวะนี้ พี่วาดเองเหรอไม่ใช่ครับผมไม่ได้วาด จะมาได้หรือยังฮะ ฮึบอุ้ย ไม่ได้เลยดูสับผมสับรอตั้งนาน ดู จุบจุบ ไปแล้วไม่ได้ก็ไปแล้ว เฮ้ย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  ยังไม่เนี่ย เฮ้ยได้หมดเลยนี่ขนาดผมไม่อยู่เนี่ย กักคาฟินี่แป๊บ นี่ไง ไปแล้วไปแล้วได้บบู เจ๋งแจ๋ว แค้นแรงมากบอกเลย เฮ้ยชับดึงดิจึ๊เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ดึง
Has been defeated.
ฮึบเอ้ย ฮึบ ไปแล้วสองคนเรา <laughs> กลับบ้านดีกว่าฮะ เล่นนาคอต้องกล้าเล่นนะ ถ้าไม่ได้นี่ฮาเลยไม่ได้จาก YouTube รายได้จาก YouTube กี่บาท ความลับครับความลับ เอา เฮ้ยเรียบ เรียบฮะ เฮ้ยโอ้โห ไม่มีใครโซนไว้เลยอะไม่เห็นเลย ไม่เห็นแมป คือแบบต้องเช็คเอง ไม่ตายไหมเนี่ย เฮ้ย ไปแล้วเจอกัน ไหวก็บ้าแล้วไหวกับบัตเตอร์ไฟเนี่ยนะ 3,200เนี่ยนะ
Let me get the buff.
นาคอสต้องใช้นาง วันนี้ไงตายกัน <laughs> ใช้นาง 3,100ดูดิบัตเตอร์ไฟตังมันฉีกผมแล้วเนี่ย โดนดึงกับ ได้แล้วแท็กยับตอนเนี้ยแท็กยับ ไปละเคลียร์แล้วก็ไปฮะเคลียร์แล้วก็ไป stream ถึงกี่โมงน่าจะ2 ทุ่มนะครับตอนนี้ 2-3 ทุ่มประมาณนี้นะ เฮ้ย นั่นแน่นึกว่าแก๊สมันจะดึงเฮ้ย ผมเดินเบิร์ดตายไปเนี่ย มีแข็งสวยอยู่นะเฮ้ยดูดอะไร โอ้ยเอ้ยเสียบนั่นไงหมดอึบ คือแบบตีไม่เข้าเลยคือตีไม่เข้าเลยตอนนี้บัตเตอร์ไฟ คือตังค์มันเยอะกว่าผมอ่ะ 3,900 4,900 โอ้มันฆ่าได้ แต่เราฆ่าไม่ได้ โอ้โหตายอีกแล้วอู้ เรามา นี่ไง เล่ามา
You have defeated an enemy.
สงสารฟอเรนแท็กคีปต้องแท็กฮะไม่ได้ไม่แท็กเดี๋ยวผมสู้ไม่ได้ ผมต้อง ตามบัตเตอร์ไฟให้ทันฮะ
Enemy bloodbath.
แท็กฟอร์เรนนี่แหละปั๊มออฟเลนนี่แหละดีสุด ไม่งั้นไม่ชนะ เนี่ยได้ป้อมแล้วเนี่ย
Team has destroyed a tower.
ไง โอ้ตังตามป่าทั้ง1,000ทำไงดีวะเนี่ยตามเยอะไป พอเล่นแล้ว โอ้เล่นแล้วโอ้โอ้
An ally has been defeated.
แตกไหม ไม่แตก จะโดนดูด
Ally has
ทำไมทำอย่างนั้นน่ะไม่ออกมาล่ะลูก ไม่ต้องพยายามขนาดนั้นก็ได้ โอ้ตาย คือตายกันง่ายมากเลยฝั่งเราผมพยายามไม่ตายหาตังค์เยอะนะ แต่เพื่อนก็ไปแจกให้ เพื่อนก็แจกให้เขา นี่เล่นดีสุดแล้วนะเพื่อน ใครมันกดยอมแพ้ไม่ได้โกด เฮ้ย นี่แรงอยู่นะผมอะ ผมแรงอยู่นะเนี่ย โอ้โหโดนตามแดดหลบอุ้ยไม่ตาย เรา4,600แล้วคือเราพยายามฟังตังให้ฉีกนะแต่เพื่อนเราก็ไม่ฟาร์มให้ฉีกเลยเอาได้นะ ฟอเรนมันม่วง สับทีเดียวหน้าหายเลยฟอเรนบอกกูไม่ได้คิว ได้กลางแล้วว่า ได้กลางแล้ว ไปแล้ว เยอะเยอะเยอะ ถอยเร็วไวโอ ตายนะมึง เฮ้ยเฮ้ย กลางอาณาเขตเหรอ โอ้โหไม่เข้าคือมึงหนาไปไหนถามจริง
An ally has been defeated.
คือแบบเพื่อนไม่ไหวแล้ว คือโอ้ไม่ไหวกันแล้ว
Your tower has been destroyed.
Holy shit
Your tower has been destroyed.
Oh my god โอ้ผมยังไม่ตายสักตัวเลยตอนเนี้ย ไม่โดด มาแล้ว
Destroyed.
วันนี้อย่าตาย นี่ไง เฮ้ยโอ้ปาดไปแล้วหนึ่งที มาฮุกมาฮุกนี่ไง โอ้โหมาฮุกมาฮุกขวา
Enemy has been defeated.
ขวา ไปขวา
Double kill. Team has destroyed a tower.
กันอันไหนก่อน เฮ้ยมันโดดแล้ว บอกไอ้มันไล่นานเกินคือผมกับฟอร์เรนนี่เล่นหนักมากนะตอนนี้ เล่นได้ปะเนี่ย แดด ทำอะไรไว้ทำอะไรไว้ ไปแล้วเอ้ย ทำอะไรไว้เอ้ยสวย เฮ้ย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  มันได้น่ะ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยยังรอดอยู่
Defeated.
ได้ถึง2ฮะ
Ultimate.
นี่มันรอเรียกฟอร์เรนเนี่ยผมเล่นได้ คลองไหม คลองไหมทำไมมันตึงจังอะ ไปผมก็ตายอะผมไม่ไป สักทางหนึ่ง เอา คลองก่อนไหมล่ะเดี๋ยวผมไปตีให้ตรงนั้นน่ะทีเดียวเองเอ้ยตีให้ เดี๋ยวมันจะฆ่าไวโอนั่นไง เอ้ยมึงอย่ามาฆ่านะ ปล่อยแม่งตรงนี้ เริ่มสู้ได้แล้วต้องทำเวฟ เฮ้ยอย่าอะไรเนี่ยแรงขนาดไหนเหรอโอ้โหแรงจริง คือพยายามกันมากเลยตีป้อมนั้นอะ เดี๋ยวตีให้แต่ว่าตอนนี้เลือดไม่พร้อมเดี๋ยวตีให้
Your team
เออก็แค่นั้นแหละอย่าโดนดึง <laughs> คือได้ของมาไม่ได้ช่วยอะไรเลย <laughs> เอ้ยกดอันติทำไม
Ultimate.
เอาว่ะโค้ดฟอร์เรน โค้ดฟอร์เรนเอาแล้วโค้ดฟอร์เรน
Has been defeated.
เอาอย่า เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยรอดเหรอ เฮ้ยโอ้ตายกู เฮ้ยยังไม่ไหลเอ้ยโอ้ยังไม่ตาย
Has been defeated.
ไปเลยสวย
Double kill.
ไปแล้ว
Shut down.
อาจารย์
Team has destroyed a tower.
เฮ้ยเอ้ยสวยสวยสวยเจอจุกเจอจุก
Defeated an enemy.
เหลือใคร เหลือตัวเลนตีบ้าน
Your team has destroyed a tower.
ฮึบ เมื่อกี้ผมรอตายแล้วผมค่อยกดซื้อนะ <laughs> แม่งไม่ได้เซ็ตของไว้ผมตายแล้วกดซื้ออะไรอะเมื่อกี้ <laughs> คือแก๊กไม่ตีผมได้ผมยืนนิ่งๆให้มันฆ่ามันไม่ตีผมนะ โอ้โห เอาดี <laughs> โอ้โหแบบอย่างเดือดอะเมื่อกี้ นี่นาคอสยังไง โหดขนาดนี้มีที่ไหน แก๊กเม็ดส้มอันเลนเม็ดม่วงโอ้โห อะไรวะเนี่ย นี่เราเจออะไร